ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านตาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พวกเราก็ เข้าวัดฟังธรรม ยังยังเหมือนยังไม่จำศีลเนาะจำศีลที่บ้าน กินทานประหารกิเลสนั่นก็เป็น คำที่ว่าเราต้องปฏิบัติของ พุทธมามกะทั้งหลาย เดี๋ยวเรานับถือพุทธเนี่ย เวลาเรา มาถึงวันพระเนี่ยเราก็เข้าวัดเข้าวัดมาเพื่อฟังธรรม ธรรมก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปพิจารณาแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติ ว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนมาเนี่ย บ่งบอกบ่งชี้แนะนำแนวทาง ให้ เป็นอะไรเป็นแบบไหน ทำอย่างไร ถ้าเราเข้าใจในเรื่องธรรมะเนี่ย การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราก็จะมีความสุข แต่บางคนเนี่ยฟังแล้วฟังอีกก็ยังไม่เข้าใจ ธรรมะบางเรื่องก็ฟังแล้วเข้าใจง่ายธรรมะบางเรื่องฟังแล้วก็ต้องฟังหลายๆรอบ ถึงจะได้เข้าใจมีความลึกซึ้งยากง่ายแตกต่างกันไป นี่ก็คือธรรมะเพราะฉะนั้นนี่เวลาคนที่เข้าวัดนี่จะมีคนหลายประเภทคือคนที่มีปัญญามากปัญญาน้อยคนที่ดีคนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ขัดเกลา ขัดใจของเราให้มันใสสะอาดขึ้นมา คนไหนมีจิตใจที่ใสสะอาดชีวิตของเรานี่มันก็จะมีความสุขถ้าเกิดว่าจิตใจเรามัวหมองจาก สิ่งเลวร้ายต่างๆคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีอะไรต่างๆมันจะทำให้เรามัวหมอง เพราะฉะนั้นนี่คนที่เข้าวัดนี่คือคนที่เข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลได้ขัดจิตขัดใจของพวกเรา ให้ชีวิตของเรานี่มีแสงสว่าง เนี่ยแสงสว่างแห่งธรรมะ ถ้าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์แห่งดวงจันทร์แห่งแสงไฟต่างๆก็คือ เราเห็นด้วยตาแต่แสงสว่างธรรมะเราเห็นด้วยใจ เพราะฉะนั้นนี่เราเข้ามามาฟังธรรมะเราก็พิจารณาตามที่พระอาจารย์ บอกกล่าวเอาคำสอนที่พระพุทธเจ้ามาบอกกล่าว เพราะฉะนั้นนี่ คนที่สร้างคุณงามความดีเนี่ยความดีมันจะตามมา ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองเห็นไหมฮะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีที่คนโบราณเขาว่า ทำไมยิ่ง ยิ่งยิ่งทำยิ่งได้หมายความว่ายังไงยิ่งทำยิ่งได้ คือเราต้องมีความเพียรคนที่ขยันหมั่นเพียร ขยันมาก เราก็ได้มากขยันน้อยเราก็ได้น้อย เมื่อเราตื่นขึ้นมาตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อย ได้งานน้อย คือคนที่มีความเพียรย่อมประสบความสำเร็จ สำเร็จยังไงมันมีสำเร็จทั้งภายนอกและสำเร็จภายใน สำเร็จภายนอกเป็นยังไงสำเร็จภายนอกก็คือคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเนี่ย จะสำเร็จโดยมี ฐานะดี มีความมั่นคง มีเกียรติคุณดีเห็นไหมคนที่เขาขยันนะนะขยันในทางที่ถูกนะไม่ใช่ขยันในทางที่ผิดขยันในทางที่ถูกทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความ ดีด้วยความสุจริตมีคุณธรรมจริยธรรม ตอนนี้แหละคือสำเร็จภายนอกสำเร็จภายนอกจะได้มีฐานะดี มีความมั่นคงดีมีเกียรติคุณดี นี่ ถ้าเกิดความสำเร็จภายในล่ะ สำเร็จภายในเราก็คือทำให้เราพ้นทุกข์ มีสุขภาพจิตใจที่ดีงาม นี่คือความสำเร็จภายใน เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนว่าคนที่มีความสำเร็จ ก็คือ ถ้าพูดตามหลักพุทธสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือ วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะ ลุได้เพราะความเพียรนะเห็นไหมล่ะอันนี้ก็คือคำสอนที่พระเจ้าได้สอนมาเพราะฉะนั้นคนไหนมีความเพียรจะประสบความสำเร็จทั้งภายนอกและภายในอันนี้คือยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมีล่ะ ทำไมยิ่งให้ทำไมมันไม่ยิ่งหมด ให้ไปก็หมดไปให้ไปก็หมดไป หมดจนไม่มีอะไรเหลือ ความหมายก็คือว่ายิ่งให้ เป็นคนที่ดีมีน้ำใจ ให้เขาเนี่ย ผลที่ตอบรับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมา เหมือนคนโบราณบอกว่ามีปลาตัวหนึ่งทำไงถึงจะได้กินทั้งปีนะเคยได้ยินไหมล่ะ นั่นแหละลักษณะเดียวกัน คนไหนมีปัญญาหน่อยว่าโอ้มีปลาตัวหนึ่งตัวขนาดนี้สามารถแบ่งได้กี่บ้าน เราก็เอามาต้มเอามาแกงมาแกงเสร็จแล้วแล้วก็แบ่ง ให้บ้านคนที่เขา คนเขาเขาดีอะนะบุคคลที่สมควรให้อะนะ เราก็แบ่ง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 เสร็จแล้วได้หม้อหนึ่งแล้วก็แบ่งให้ ห้าบ้านสิบบ้านนะมีอยู่สิบบ้านแล้วก็แบ่งให้สิบบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านใกล้เรือนเคียงก็คือเราทำดีกับเขา เขาก็จะได้เป็นรั้วบ้านให้เรา ก็คือความดีนั่นแหละเราสร้างคุณงามความดี เห็นไหมล่ะตอนนี้พอ สิ่งที่เราให้กับคนที่เขา เป็นคนดีมีคุณธรรมพอเขาได้รับเสร็จแล้วพอเขามีอะไรเขาก็ เอามาแบ่งปันเราเหมือนกันเรามีน้ำใจต่อเขา เขาก็มีน้ำใจต่อเราเห็นไหมก็คือยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี พอให้เข้าไปนี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ทานะเนี่ยก็คือทานเนี่ยทานะคือการให้ ให้แบบไหนถึงจะดี ก็คือให้แบบนี้แหละ ให้แบบนี้แหละเราจะได้ อยู่กินอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข แห่ง อ่าก็เรียกมวลชนแห่งปุถุชนและมวลชนก็คือสังคมพวกเราเนี่ยถ้ามีการเกื้อกูลเกื้อกูลต่อกันเนี่ยก็จะ มีแต่สิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยจะมีให้การให้ก็คือให้ที่ดีให้ยังไง ก็คือหนึ่งแหละให้ด้วยความปรารถนาดี ยังไงปรารถนาดีก็คือไม่หวังผลตอบแทนความปรารถนาดีช่วยคนโน้นช่วยคนนี้ให้มากให้น้อยก็แล้วแต่ เป็นการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนคนนี้คนประเภทนี้จะมีจิตใจที่สูง เหมือนพระเจ้านี่ไม่ได้หวังผลตอบแทนท่านก็ให้ทั้งธรรมะทั้งชี้แนะแนวทางให้ไปสู่มรรคสู่ผลสู่นิพพาน นั่นก็คือการให้ที่ดีไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็อันที่สองก็คือว่า ให้ในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ว่า ของไม่ดีแล้วให้เขาเด้ เขาไม่ปลื้มหรอกสิ่งไหนที่ดีน่ะ อย่างเช่นพวกผลไม้ต่างๆนี่ผลไม้เรามีแต่ของดีๆคัดเลือกของดีๆให้เขา พอคนที่เขาได้รับเนี่ย เขาเห็นว่าเออมีแต่ของดีๆไม่ใช่มีแต่ของเน่าของใกล้จะเสียแล้วให้เขาเนี่ยเขาไม่ปลื้มหรอกว่าเอ๊ะดูถูกเราหรือเปล่าลักษณะหรือของจะกินไม่ทันมันจะหมดแล้วก็มาให้เรา เขาจะคิดไปอีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ในสิ่งที่ดีๆกับเขาเนี่ย เขาจะว่าเออเขาเนี่ยมีคุณค่าสำหรับตัวคนโน้นตัวคนนี้ ความคิดมันก็จะแตกต่างเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ให้ในสิ่งที่ดี ให้ในสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าสิ่งของอย่างเดียวให้ในสิ่งที่ดีก็คือให้ไมตรีให้มิตรภาพให้ความรู้ความเข้าใจ ให้รอยยิ้มอะไรต่างๆก็คือการให้ในสิ่งที่ดี นี่ก็คือสองอย่างละให้ในสิ่งที่ดี สามให้ ในสิ่งที่เราให้ได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเนี่ย พอเราไม่มีเสร็จแล้วเราไปหาให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่ เรามีอะไรเราก็ให้เขา ให้เขาเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเรามีอยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราไปหาแล้วเราเดือดร้อนเราก็อย่าไปทำ เรามีอยู่แล้วเราก็ให้เขานี่อันที่สี่คือว่าให้แล้วสบายใจ ไม่ได้มีการบังคับไม่ไม่มีการฝืนใจ บางคนก็บังคับให้ทำตรงนู้นทำอย่างนี้ให้ด้วยความไม่สบายใจก็ถือว่า ไม่ใช่เป็นการให้ที่ดี เวลาเราให้นี่ให้แล้วมีความใจให้แล้วมีความสุขนั่นแหละคือการให้ฐานะคือการให้ อันที่ห้าคือว่า ให้ โอกาสก็คือให้อภัยนั่นแหละบางคนทำอะไรที่ผิดพลาด โอกาสเนี่ยก็คือให้อภัยตัวเองและผู้อื่นอย่างตัวเองทำอะไรผิดพลาดจะไปโทษตัวเองตลอดเวลา เราก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น หรือคนอื่น ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจทำให้เราเป็นทุกข์นี่ ถ้าเราคิดถึงบุคคลคนหนึ่งที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเราก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดถ้าเกิดว่าเราให้อภัยจิตใจเราก็โล่งจิตใจเราก็สบาย ให้โอกาสเขาคนนี้เขาสำนึกผิดเขาจะตั้งใจทำนู่นทำนี่ใหม่เราก็ให้อภัยให้โอกาสเขา เห็นไหมล่ะให้เขาแก้ไขปรับปรุงตัวเขาก็สามารถถ้าเขาแก้ไขได้ก็เป็นส่วนดีของเขาและเป็นส่วนดีของเรานี่มีห้าอย่างคือการให้ เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการให้ยังไงมีเยอะแยะเลย อย่างพระพุทธเจ้านี่สอนคำว่า ทะทะมโนปิโยโหตินี่ การให้ย่อมเป็นที่รักนะเห็นไหมล่ะเวลาเราให้ของอะไรเนี่ย ผู้รับก็ ยินดีนะผู้ให้ก็ดีใจนะให้แล้วก็มีความยินดี เพราะฉะนั้นนี่ทั้งการให้กับการรับนี่มีความดีต่อกันนี่มันเป็นเรื่องที่ดีงามเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่การให้มีอยู่ห้าประการ นี่แหละยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนี่ คนชั่ว คนชั่วนี่เขาไม่คิดดีทำดีหรอกเวลาคนชั่วคือทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน พวกนี้เวลาจะให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนี่ ก็เหมือนกับว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวนั่นแหละเคยได้ยินไหมให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เวลาคนอื่นเขาได้ดีก็อิจฉาเขาคนคนเขามีนู่นมีนี่ก็คิดจะทำลายเขาไม่ว่าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจต่างๆมันก็ไม่ดีเป็นมลทินแก่ใจมันเป็นบาป พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องพวกนี้อยู่พระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่างนั่นแหละ ยกตัวอย่างว่าคนที่ให้ทุกข์แก่ท่านเนี่ยทุกข์นั้นถึงตัวเนี่ยก็สมัยที่พระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดเป็นลูกพ่อค้าเป็นเด็กน้อยเป็นลูกพ่อค้าวิ่งเล่นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเด็กๆด้วยกันวิ่งเล่น วิ่งเล่นเสร็จแล้ว ก็มี หมอพิการ เทวทัตเกิดมาเกิดมาเป็นหมอแต่เป็นคนที่พิการเนี่ยไปรักษาคนที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่รักษา เพราะว่าอะไรถ้าทางเจ้าเล่ห์ลูกเล็กไม่น่าไว้ใจรักษาจะหายหรือไม่หายก็ไม่รู้ ก็เลยไม่มีใครจ้างรักษา ตอนนี้ ไอ้เจ้าหมอพิการเนี่ยก็เดินไปหาเอ๊ะทำไงไม่เห็นมีคนป่วยเลยทำไงเราจะได้รักษาเราจะได้มีเงินมีทองมาเลี้ยงชีพ ก็เห็น พระโพธิสัตว์นั่นแหละคือพระพุทธเจ้าที่เกิดเป็นเด็กน้อยลูกพ่อค้านั่นแหละวิ่งเล่นกับเด็กๆอยู่ ก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงเนาะเด็กพวกนี้นี่ มันถึงจะล้มป่วยได้ เลยคิดไปขึ้นมาก็เลยมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็มองเห็นงูทีนี้งูพิษงูพิษมันจะเลื้อยเข้า โพรงโพรงไม้ที่อยู่บนต้นไม้ ดูหมอมก็รู้ว่างูพิษมีพิษไม่มีพิษ ไอ้เจ้าหมอพิการมันเห็นงูพิษเลื้อยเข้าไปในโพรงโพรงไม้อยู่ข้างบนบนต้นไม้เนี่ย ก็นึกได้ว่าเออจะให้งูนี่มันกัดเด็กน้อยเขาจะได้รักษาพ่อแม่เขาจะได้จ่ายเงิน ก็เลยเรียก พระโพธิสัตว์นี่แหละเรียกเข้ามา บอกว่าเจ้ารู้จักนกสาลิกาไหม ว่ารู้จักเสียงมันไพเราะเพราะพริ้ง ถ้าจะเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะเสียง ในบ้านก็จะเสียงไพเราะมากพ่อแม่ก็จะมีความภูมิใจได้ได้เลี้ยงนกสาลิกาเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกกระร้องช่างไพเราะเหลือเกิน นี่เห็นอยู่นี่ถ้าอยากได้มันอยู่ในโพรงไม้นั่นแหละขึ้นไปเอาสิ เจ้าหมอพิการบอกให้เด็กน้อยขึ้นไปเอา พระโพธิสัตว์ก็อยากได้อยากได้นกนกสาลิกา ไว้เอาไปเลี้ยงให้พ่อให้แม่ ก็ปีนขึ้นไป พอปีนขึ้นไปเสร็จแล้วก็เอามือล้วงเข้าไป จะไปจับนกสาลิกา ไปจับถูกงูพิษทีนี้ พอดึงออกมางู งูมันก็ มันก็ไม่กัดไงเพราะว่าเป็นคนที่มีบุญพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีบุญมาก สัตว์ก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ เด็กน้อยตกใจพระโพธิสัตว์ตกใจ ก็เลยปล่อยงูทิ้งลงมาทีนี้ทิ้งลงมาก็มาตกใส่ไอ้เจ้าหมอพิการเนี่ยแหละพันคอเลยทีนี้ พองูพันคองูก็กัดเอาอะไร กัดตรงคอเจ้าหมอพิการก็เลย รักษาตัวเองไม่ทันก็รู้ว่าตัวเองงูพิษรักษาได้ แต่รักษาตัวเองไม่ทันกัดที่คอ สักพักหมอพิการก็ตาย ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกว่านี่แหละ คิดที่จะทำลายผู้อื่นให้ทุกข์แก่ท่านเพื่อหวังที่จะเอาผลประโยชน์ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นก็เลยถึงตัวเอง ก็เปรียบเสมือนกับที่เราเนี่ย เอา ฝุ่นละอองเนี่ยเอาฝุ่นที่เราจับดินขึ้นมาแล้วขว้างทวนลมฉันใดเนี่ย ฝุ่นละอองหรือฝุ่นดินนั้นก็จะวกกลับเข้ามาหาสู่ตัวเองฉันนั้นนั่นคือให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันเนี่ยเวลาเราจะให้ ให้โทษผู้อื่นเนี่ยเพ่งโทษผู้อื่นหรือไปจับผิดผู้อื่นคิดแต่เรื่องไม่ดีของผู้อื่นเอามาพูดเอามาจาหรือไปทำร้ายเขาเนี่ยเราอย่าไปทำ สักวันหนึ่งเนี่ยตัวนั้นแหละโทษตัวนั้นเนี่ยมันจะวกกลับมามันอันตรายอันตรายต่อตัวเองอันตรายต่อครอบครัวบางทีไม่เข้าเราก็ไปเข้าถึงครอบครัวเรา ทั้งสามีทั้งลูกทั้งหลานอะไรต่างๆใช่ไหมล่ะทุกข์ตัวนั้นมันจะเข้ามามันทำให้เราเป็นทุกข์ <coughs> บางคนนี่ตัวเองไม่ถูกหรอก มาถูกตัวเองก็เหมือนกับไอ้หลวงตาชีนะใช่ไหมล่ะ ไอ้ตัวตาชีก็เอายาพิษให้หลวงตากินนะหลวงตาก็ฉันไม่หมดแล้วก็แจกเด็กเด็กน้อยพอมากินก็ถูกลูกเจ้าของไงลูกเจ้าของตาย นะมันเป็นเวรเป็นกรรม ไม่ใช่ว่าเวรกรรมมันไม่มีมันมีเพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรม คนไหนก็ทำความชั่วความชั่วมันจะวกกลับมาคนไหนทำความดีความดีมันก็วกกลับมาเหมือนกัน มันก็เหมือนกันอย่างพวกเราสร้างคุณงามความดีเนี่ยความดีมันจะวกกลับมาไม่ช้าก็เร็วมันก็จะวกกลับมา นี่แหละเวลาเราตายไปเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราก็จะตายไปในทางที่สุคติ สุก็คือดีคติก็คือทางที่จะไป ทางในทางที่ดี เราไปเป็นนู่นเป็นนี่ในทางที่ดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีก็ลงสู่อบาย อบายภูมิก็คือดินแดนแห่งความทุกข์ความร้อนความ ทรมานทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าวัดเข้าวาได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็ขัดจิตขัดใจของพวกเราให้เป็นคนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็จะมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในอายุวรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏที่เกียรติศักดิ์เจริญในหน้าที่การงานมีความสุขสำราญในชีวิตประจำวันในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อจงทุกทุกท่านเทอญ